กราบสวัสดีทุกคนที่มาดูช่องของผมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Earthistz Channel นะครับ วันนี้จะมา ใช้ เขาเรียกว่าอะไร จำลองการต่อสู้ทีม 3 ทีม 3 ไม้ กับการตีบอสปูที่มีชื่อว่ากากีนานะกากากีนานะ พามกากีนอสแห่ถูกแล้วแปลว5 บาท 10 บาทก็เล่นนะฮะก็เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปรัวๆเลยนะจ๊ะรัวๆเลยนะครับ โอเค ทีมที่ผมจะใช้นะครับ คือผมเซฟไว้อยู่แล้วก็ดูตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ทีมแรกนะครับ ผมจะใช้เป็น เดี๋ยวผมหาก่อนนะกากีนอสนะครับ ผมจะใช้ทีมนี้นะครับ ผม ไม่มีมาโคโตะนะ ทีมผมไม่มีมาโคโตะ ผมก็จะยืมมาโคโตะมาแล้วเป็นทีมนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู damage ที่ทำได้ ถ้า ไม่โชคร้าย 3 ตัวหน้าตายก่อนนะ แผนนี้มีความเสี่ยงอยู่ นิดนึง คือถ้า พวกจุนอะไรพวกนี้ตายอ่ะ คือแต้มมันจะน้อยลงเหลือประมาณ นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าทางที่ดีถ้ามีจุน4ดาวก็จะดีมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ถ้าใครดวงดีตีติด คิอะไรไปบ้างก็จะได้ผลนะครับ อย่างเงี้ยคือโชคร้ายนะครับ เพราะว่าแบบมาโคโตะตายละ แต่สกอร์ก็ยังถือว่าไม่แย่นะครับ ยังถือว่ายัง 400,000 ยังขึ้นไป 490,000 อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่ายังโอเค 480,000 ประมาณนี้ฮะ นี่คือทีมแรกที่ผมใช้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ลองเอาไปปรับใช้ดูกันได้นะครับ เดี๋ยว ต่อไปเลยไปทีมที่2ที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นทีมเวทนะครับ ทีมที่2ซึ่งทีมเวทเนี่ยผมก็ไม่มีน้องเคียวกะนะครับ ผมก็ต้องยืมเคียวกะของคนในกิลด์เอานะครับ ใช้น้องเคียวกะเป็น ตัวเวทเดี่ยวที่แรงมากๆนะครับ ส่วนใครทำแคลหลายๆดาวไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็ ตัวอาคาริเองผมก็ยังแค่3ดาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัว อิริยานะครับชมพู่อิริยา นะฮะ ก็4ดาวนะครับไม่มากนะครับ ใช้ตัวแท้งยืนหน้าเป็น ยูคาริเลยครับผมทำ5ดาวเต็มละเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าทีมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ คือจริงๆผมก็ยังไม่เคยลองแล้วทีมนี้
震えろ。
ほらほら、
あなたに力をかもの。
นี่เป็นทีม auto เลยนะเพราะว่า
バーミリオンバイト。愚か者。
ผมกดมือไม่เป็น
スモブルーフラッシュ。
จะตายไหมเนี่ย
よ。
ผมว่าเริ่มไม่โอเคแล้ว
あなたに力を。
เดี๋ยวผมขอลองใหม่อีกที
聖なる盾よ。
スモブルーフラッシュ。
もう大丈夫。行くわよ。あなたに力を。
คือเมื่อกี้มี UB ยังค้างไว้ด้วยผมต้องสโลว์ลงหน่อยเดี๋ยวผมขอลองอีกทีนะครับมาสำหรับทีมนี้นะ
準備完了。あなたに力を。あなたに力を。
เอาไปสัก2รอบ
愚か者め。届き者め。任せよ。バーミリオンバイト。
เราต้องพยายามกดใช้ skill ของ
もう大丈夫。震えろ。
อิริยาให้บ่อยที่สุดนะครับ
覚悟はいいかしら。
เพราะว่า
クリム
ไม่งั้นนางตายแน่
あなたのもしいな。
バー。冷たいです。全力を出します。コスモブルーフラッシュ。
ถ้าใครที่กดมือเป็นจะได้เปรียบมากนะฮะ
この
準備完了よ。
การที่เราใช้
聖なる盾よ。
แคลมาเนี่ยคือเพราะแคลเนี่ยสามารถ ช่วย ลดเกราะของอากินอสได้นะครับ อากินอส
者め、
กากินอสนะครับกากินอส
感謝するぞ。行くわよ。
อย่างเงี้ยรอดแล้วครับก็ไม่ตายเราก็มาดู
バーミリオンバイト。
damage ที่เรา
わらわは不死身じゃ。
ดูกันนะ damage สะสม
習った通りあかりと仲良くしましょう。
愚か者め。
刺激的よ。覚悟はいいかしら。クリムバースト。私だって。
ผมว่าจะไม่รอดนะเนี่ย
この
愚か者め。
ถ้าโดน UB
よっと
行くわよ。恐怖しろ。
รอดนะครับ โอเค
バーミリオンバイト。わらわは不死身じゃ。塵となるがいい。
習ったと全力を出します。コスモブルーフラッシュ。刺激的よ。
準備完了よ。聖なる盾よ。
ผมกลางโล่ไหวไปเปล่า
あかりと仲良くしましょう。
ไม่มั่นใจโอเค ได้อยู่
いきますよ。
ขึ้น 300,000 แล้วนะฮะ
頑張れ頑張れ。覚悟はいいかしら。クリムバースト。
いい感じね。
この惨めね。
任せよ。
ฮิวซะ
バーミリオンバイト。わらわは不死身じゃ。
なら勝利です。
คนนี้ก็คูณ2
震えろ。
冷たいですよ。
愚かな。
全力を出します。コスモブルーフラッシュ。
震え、任せよ。バーミリオンバイト。
เนี่ยก่อนหมดเวลาเราก็ใช้กันหมด เนี่ยเราก็จะได้สกอร์ประมาณ 400,000 ถึง 420,000 นะครับ ประมาณนี้ ก็คือเอาง่ายๆคือเราต้องพยายามกด UB ของ อีเลียให้ทันนะครับ บางทีบอสมันตีแรงถ้า เราไม่ช่วยกดเนี่ย มันจะใช้ UB ช้า แล้วทำให้อีเลียตายนะครับ ไปดูทีมที่3กันเลยดีกว่า ทีมที่3ที่ผมใช้จะเป็นทีมกายภาพ คล้ายๆทีม1เลยนะครับ แต่ว่าผมจะลอง2แผนนะ คือ ผมจะยืมมาโคโตะเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ผมไม่มีมาโคโตะเนาะ ถ้าสมมติใครมีมาโคโตะก็ใช้มาโคโตะตัวเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโนโซมินะครับ เปลี่ยนจากโนโซมิมาใช้จุนแทนไปยืมจุนของคนในกิล มาใช้ได้ครับ เพื่อเป็นการเสริมในการ ลดพลังป้องกันกายภาพของ ตัวไอ้เจ้าปูเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราลองแผนนี้ก่อนครับ ผม ไปเลย ข้อดีของโนโซมิเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าจะไม่มีรถเกาะแต่ว่า buff ของน้องโนโซมิเนี่ยคือ ของ buff พลังโจมตีกายภาพทั้งทีมนะครับ
元気をお届け。ここが勝負どころにゃ。
ผมว่าน่าจะคูณ3ได้ เพราะว่า โนโซมิเนี่ยก็มี skill อยู่แถวหน้าด้วยนะครับ
リズム上げるよ。
ส่วนทางเอริโกะผมเนี่ย ผมยังทำแค่3ดาวนะ ก็คือเท่าที่ผมจำได้ของยังไม่เต็มด้วย
ハートブレイク。
เนี่ยแล้วก็ลองปั้นดูนะ ลองดูกันก่อน ว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือไม้ขาย สกอร์ถ้าถามว่าแต้มประมาณนี้โอเคไหม มันก็พอไปได้อยู่อะครับ เพราะว่าถ้าเป็นจุนอาจจะดีกว่านี้นะฮะ แต่ว่าผมจะลองอีกแผนหนึ่งนะครับ ผมจะลองใช้ ยืมเหมือนเดิม แต่ผมจะลองเปลี่ยนเอริโกะเป็น อาริสะแทนนะ เพราะว่าอาริสะจะยิงไวกว่านะครับ เรามาลองดูว่าจะมากกว่า 280,000 ไหม
元気をお届行くよ。
อาริสาแป๊บเดียวจะยิง
あなたを貫くの手に貸してあげる。
เน้นยิงเร็ว
しててね。
เอริโกะเนี่ยถึงจะมี
あなたを
skill ที่รุนแรงก็จริงแต่ว่า
リズム上げるよ。
อาริสะ
歌っちゃうよ。あなたを貫く。
ไวกว่าเยอะเลยเป็นไงล่ะ
キラキラは
นี่ไงเรา อย่างเข้มเลยอ่ะก็มาดีครับยังไงก็มาดีครับมาดีครับ
キラキラはあげる。あなたを貫く。
นี่นะครับอย่างเข้มเลยครับ
リズム上げるよ。お願い。
คะแนนดีกว่าหน่อยนึงนะครับผมว่าทีมนี้น่าจะโอเคกว่านะ ถ้าคนที่ทำเอริโกะ ถ้าคนที่ไม่มีอาริสะก็ใช้เอริโกะนะครับ แล้วเอริโกะเนี่ยสามารถอัพดาวได้จากการลงดันโหมด hard นะครับ แล้วก็ ส่วน ไอสะเนี่ย ถ้าใครอัพดาวเยอะๆก็เอามาใช้ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมว่าผม เปลี่ยนทีมดีกว่า ผมเปลี่ยน save ทีมใหม่ ผมว่าผมใช้เอริโกะไม่ได้นะครับเพราะว่าเอริโกะมัน ผมมีความรู้สึกว่าอาริสะเนี่ยน่าจะโอเคกว่า อย่าลืมนะครับว่าทีมสุดท้ายเนี่ย ที่ผมแนะนำคือถ้าสมมุติว่าใคร ใช้จุนได้เนี่ย แล้วก็ยืมแล้วก็ ใช้อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ว่างไว้เนี่ยเป็น มาโคโตะนะครับ จะช่วยเสริม ในการลดเกราะของ บอสโปลงไปอีก ทำให้3ตัว damage ของเราเนี่ยครับ3ตัวนี้นะฮะ ทำให้3ตัวนี้จะทำ damage ได้มากขึ้นเพราะว่ามีโอกาสได้ถึง 300,000 บวกๆเลย นะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองไปปรับใช้ดูนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ ฝากติดตามตลอดนะครับผมก็จะมี เล่น หลายๆเกมด้วยแล้วก็ มาพูดคุยกันได้นะครับใครมีอะไรแนะนำยังไงก็คอมเมนต์ข้างล่างพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนที่มา รับชม Earthistz Channel ครับบ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันวันนี้ก็ ม้ายังไงก็แพ้ลานะครับเพราะผมจะขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ